ความเดิมตอนที่แล้วใน Hogsmeade ผมได้พบเจอกับเพื่อนใหม่ที่น่าสนใจ และได้พูดคุยแลกเปลี่ยนมุมมองเกี่ยวกับเรื่องของทั้ง 4 บ้าน หลังจากนั้นผมก็ได้พยายามไปให้ทันรถไฟ แต่สุดท้ายมันก็ไม่ทันจนได้ บ้าเอ้ยทำให้ผมและเพื่อนก็ต้องไปรอในวันถัดไป บทที่ 2 เดินทางเข้าสู่โรงเรียน เมื่อถึงวันคัดสรรผมก็ได้มาที่ชานชาลา9เศษ3ส่วน4หลังจากนั้นก็ได้ไปยืนต่อแถวกับเพื่อนๆ เพื่อเตรียมตัวขึ้นรถไฟ และแน่นอนในช่วงที่รอก็มีรุ่นพี่ใจดี แจกขนมเล็กๆน้อยๆให้กับพวกเราด้วย หลังจากนั้นผมก็ได้เดินทางไปที่หมู่บ้าน Hogsmeade พร้อมกับเพื่อนๆ ก่อนที่จะรีบต่อแถวกันอย่างเป็นระเบียบ แล้วหลังจากนั้นเราก็เหมือนกับกองทัพมดเดินตามศาสตราจารย์ไปเรื่อยๆ จังหวะที่ล่องเรือเข้าไปในปราสาทคือแบบว่า โอ้ยมันดีมันโดนใจสุดๆ พอเรือจอดก็ค่อยๆเดินตามขึ้นบันไดไปเรื่อยๆ จนไปถึงหน้าห้องโถงที่เรากำลังจะได้คัดสรรกันแล้ว ช่วงเวลาที่เราตัวเองถูกเรียกชื่อจากศาสตราจารย์ เพื่อที่จะให้หมวกคัดสรรนั้นเป็นคนเลือก บอกได้เลยว่าผมน่ะโคตรตื่นเต้นมากๆ และสุดท้ายหมวกคัดสรรก็ให้ผมไปอยู่บ้านฮัฟเฟิลพัฟบอกเลยว่าเป็นอะไรที่โคตรรู้สึกดีใจสุดๆ บอกเลยนะ บ้านนี้คืออยากอยู่มาก ต่อมารุ่นพี่ก็ได้พาไปที่บ้านฮัฟเฟิลพัฟและได้พูดคุยกับเพื่อนๆที่ผมรู้จักอยู่แล้วอย่างเช่นอดัมที่ผมเองก็ค่อนข้างที่จะสนิทกับเขาพอสมควร
The next day.
ในวันถัดมาผมก็ได้พูดคุยกับเพื่อนตามปกติแต่จู่ๆก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน
เอ้ยโอ้โอ้เอ้ยเฮ้ยเสียงอะไร
เฮ้ย
เสียงอะไร เกิดอะไรขึ้นอะเกิดอะไรขึ้นเธอคนนั้นอะเธอคนนั้นอะหยุดก่อน เมื่อกี้เหมือนเห็นเธอคนนั้นวิ่งเข้าไปในนั้นน่ะ
เคยไป
บ้านใครอะ
จะไปเหรอ
มันคือที่ไหนอะข้างหน้านายเคยไป
เราจะไปกันเหรอ
สุดทางสะพานเนี่ย
ข้างหน้าคือมันสุดสะพาน
สุดสะพานมันเป็นอะไรอะมันมีอะไรอยู่
มันมีคน
เราอย่าไปกันเลย
อ๋อมันไม่มีอะไรใช่ไหม
เขาหาคำใบ้กันนะตรงนู้นน่ะ
มีคนอยู่ฝั่งนู้น
อ๋อถ้ามีคนอยู่ฝั่งนู้นฉันไม่ไปฉันว่าเราขึ้นไปเถอะเมื่อกี้ฉันว่าฉันได้เหมือนได้ยินเสียงคนร้องคุ้นๆอยู่นะ
เราอยู่ข้างบนดีกว่าเนี่ยฉันว่านะ
ฮัลโหลฮัลโหลได้ยินเสียงฉันไหม
โอ้ฉันได้ยินแล้วล่ะ
ฉันชื่อแอตตันนะยินดีที่รู้จักนะ
คนนี้ชื่อเอโลอีสน่ะ คนนู้นชื่อลูน่าเป็นฝาแฝดกัน
อ๋อสวัสดีนะเอโรอิสสวัสดีนะลูน่าฉันก็ว่าอยู่ทำไมพวกเธอหน้าเหมือนกันเป๊ะเลย นี่ชู2นิ้วด้วยฉันจำได้มีท่าโอเคด้วยนี่มี good job ด้วยสุดยอด
โอ้
ท่าเธอนี่มันสุดยอดจริงๆ ถึงแม้ฉันจะไม่ได้ยินเสียงเธอนะฉันจะพยายามรอแป๊บหนึ่ง
เธอไม่ได้พูดน่ะ
ใช่
อ้าวฉันนึกว่าเธอพูดปะโถฉันกำลังจะแคะหูเลย
โอ้เมื่อกี้มี
ไม่มีใครพูดอะไรเลย
เธอพยายามจะสื่ออะไร เธอจะบอกว่าบินไปไหน บินไปที่ไหนข้างนอกเหรอ อ๋อ บินไปบนอากาศ
นายนี่เก่งใช่ไหมเลย
โอ้โห เธอ good job ใส่ฉันด้วย สุดยอด น้ำตาไหลเลย นี่ไงเธอพยายามบอกว่า ใช่ เธอเป็นผู้หญิงที่กล้าหาญ
นายเก่งใช่ไหม
เห็นไหม เธอมีความมุ่งมั่นตั้งใจจนเธอหลับเลย เธอบอกว่าเธอจะไปหลับในห้องเรียนน่ะ
โหนายเรียนวิชาอะไรมาเนี่ย
ฉันเดาดูจากท่าทางเธอน่ะโอเค เธอพกกบขึ้นมา แสดงว่าเธอกำลังอยากกินกบ เธอจะกินวิสลี่ไม่ได้นะ รู้เปล่า
วิสลี่
วิลลี่มันไม่ใช่สิ่งที่น่ากินขนาดนั้นหรอกนะ
โอ้
ใช่เธอกำลังเลื้อยให้ดูว่านี่คือท่าของงูที่กำลังจะเข้าบ้านของเราโอเคโอเคโอเคฉันเข้าใจแล้วฉันเข้าใจแล้วตัวท่านี้คือเธอพยายามจะบอกว่าเธอแข็งแรงมากน่าจะปราบงูได้
โอเค
โอ้แล้วทำไมเธอถึงลงไปวิดพื้นแบบนั้น
เขาบอกว่าเธอกำลังพยายามที่จะจับงูตัวนั้นขึ้นมา
ฉันว่าคนที่เธอควรเครียดไม่น่าใช่แฝดเธอแต่เป็น
โอเค
เขาคนนี้นะ
เธอพยายามบอกว่าเธอจับงูขึ้นมาแล้วเธอก็เป็นลมสลบไป
โอ้
เธอก็จะโดนงูกัดอ๋อแล้วพิษของงูก็ทำให้เธอลุกขึ้นมาเต้นแต่เธอไม่ควรเอาอันนี้ออกมานะนี่ฉันคุยภาษาใบ้มากี่นาทีแล้วเนี่ย
นายเก่งใช่ไห
นายเก่งมากเลยอ่ะ
โอเค เธอพยายามที่จะยกมือไหว้งู ให้แบบว่างูออกไปจากบ้าน แล้วเธอก็พยายามชูนิ้วใส่งู แล้วเธอก็จับงูตัวนั้น
จับงู
จะจับ
ยังไงต่อ
จับงู
จับงูแล้วแล้วยังไงต่อ
ฉันเหมือนดูนายเล่านิทานให้ฉันฟังเลยนะ
จับงูแล้วเธอก็เฟี้ยงงูทิ้งออกไปนอกบ้าน
โอ๊ย
แล้วเธอก็กระโดด
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ถีบพิฆาต
มันเธอจะเตะนายเลยนะ
เธอใช้ท่าแบบว่าถีบพิฆาตแล้วเธอก็บอกว่า
อ๋อ
เธอบอกว่ารู้ไหมว่าเธอเป็นกังฟู
กังฟูคืออะไรนะ
แล้วเธอก็กระโดดถีบพิฆาตอีกทีนึง
นายระวังนะ
ท่าเมื่อกี้คือส้นตีนตระกูลยาง นี่คือท่าที่เธอฝึกมาแสดงว่าเธอได้เป็นคนจีนแน่ๆฉันมั่นใจ
โอเคโอ้
นี่เธอหัวโขกไปทีนึงเธอหัวโขกงู สุดท้ายเธอก็ปราบงูได้แล้วงูก็ตาย แล้วเธอก็พยายามเอาศพของงูไปซ่อนไว้ในห้อง
ฉันรู้สึกว่ามันอันตรายขึ้นเรื่อย
แล้วเธอก็หวดกล่องอันนั้นทิ้งไปไกลเลย ออกจาก
ไปไหนแล้ว
ออกจากฮอกวอตส์ไปเลย แล้วเธอก็หัวโขกใส่กล่องกล่องนั้น
โอ้ย
นี่ สวย และนี่ก็คือท่าไม้ตายของเธอที่เธอสามารถโค่นงูได้ เธอพยายามจะบอกว่านี่คือท่าเด็ดของเธอส้นตีนตระกูลยาง
นายนี่มันตลกจริงๆ
ฉันภูมิใจในตัวเธอจริงๆ เธอเป็นคนมีพรสวรรค์นะเนี่ย ถึงแม้เธอจะไม่พูดอะไร เธอพยายามอธิบายได้ดีมาก
ๆดูเหมือนเธอไม่พอใจนายนะ
สุดยอดสุดยอด เธอกำลังพยายามจะบิดเอวตัวเองเพราะว่าวันนี้เธอเหนื่อยมาทั้งวัน
ดูเหมือนเธอจะไม่พอใจนายนะ
เห็นไหมเธอบอกว่าอยากจะกินลาบเป็ด
ฉันว่าไม่น่าใช่นะ ฉันว่าเธอกำลังขู่นาย
อ้าว นี่ไงเธอพยายามคลานแล้วเธอบอกว่าเธอไม่ไหว เธออยากกลับบ้าน
เธอลุกขึ้นมา
เธอเป็นคนที่มีพรสวรรค์นั่นแหละ และเธอก็พยายามบอกว่าเธอยังแข็งแรงดีอยู่ถึงแม้เธอจะปวดหลังก็ตาม แล้วเธอก็พยายามเลียนแบบท่าไก่เพราะโดนคำสาปของงูตัวนั้น
ฮะ
ใช่ แล้วงูพยายามทำอะไร อ๋อ งูพยายามสอนให้เธอเย็บซ้ายเย็บขวา สุดยอดมาก เธอ
เออ
เฮ้ย
โอ้
เออ
เฮ้ย
เออไม่ได้การแล้ว
อะไรอะอะไรอะอุ้ย
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
เสียงอะไรอะ
โอเค ฉันรู้แล้วทางไหน
เธอได้ยินเสียงเพลงหรือเปล่า
ฉันได้ยินนายได้ยินไหม
ฉันได้ยิน
ได้ยินอะไร
เสียงเพลงน่ะ
ได้ยินฉันได้ยิน
นายก็ได้ยินงั้นเหรอ
ใช่ฉันได้ยินมาจากที่ไหน
ได้ยินเสียงคนกรี๊ดน่ะ
ฉันว่ามันคือเสียงไซเรนน่ะ เหมือน
ฉันว่าไม่ใช่นะ
ไม่ฉันไม่ได้ยินล่ะ
ฉันได้ยินเสียงกรี๊ดนะเมื่อกี้
ฉันก็ได้ยินเสียงกรี๊ดนิดนึงอ่ะ
แต่ฉันได้ยินเสียงกรี๊ดฉันไม่ได้ยินเสียงเพลงน่ะ
เสียงกรี๊ดฉันได้ยินฉันรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
มันเกิดอะไรขึ้นอย่างนั้นเหรอ
มีคนตกลงน้ำไปอ่ะ
ฮะ
ใช่มีคนตกลงน้ำตรงท่าเรือแล้วเขาก็กรีดร้องอ่ะ
ร้องดังมาถึงนี่เลยเหรอ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะฉันได้ยินว่าอย่างนั้นน่ะคนพูดกัน
เมื่อกี้ฉันเหมือนได้ยินเสียงรุ่นพี่เขาบอกมาว่ามัน มีไซเรนอ่ะกำลังก่อ
ไซเรนคืออะไรอ่ะ
ฉันก็ไม่รู้อ่ะมันอยู่ในน้ำ
แต่ฉันได้ยินมาจากตรงนี้ฉันได้ยินมาจากตรงนี้
ฉันก็ได้ยินจากต้นไม้
มาจากตรงนี้
มีเสียงเด็กกรี๊ดเลยนะคะ
เอาล่ะเดี๋ยวผมไปดูก่อนนะ
นี่เกิดเรื่องอะไรกันขึ้นครับเนี่ย
มีเสียงกรี๊ดครับ
อ๋อมีเสียงกรี๊ดใช่ไหมฉันก็ได้ยิน
ใช่ครับมีเสียงกรีดร้องจากทางสะพานครับ
ฉันอยู่ที่หอนาฬิกาน่ะแล้วฉันก็ได้ยินเสียงเหมือนกัน
ผมไม่ทราบว่าคืออะไรเป็นเสียงของอะไรบางอย่างกำลังร้องอะไรบางอย่างครับเห็นรุ่นพี่บอกว่าเป็นเหมือนเสียงไซเรนนะครับบอกไม่ให้ตามไปฮะ
ร้องยังไงจ๊ะ
ผมจำเนื้อไม่ได้ครับแต่เหมือนแบบเสียงโหยหวนมากครับศาสตราจารย์
อ๋อแต่ว่าไม่ได้ร้องเป็นบทเพลงออกมาใช่ไหมจ๊ะ
ร้องเป็นบทเพลงเลยครับเป็นบทเพลง
ผมไม่ทราบครับว่าเป็นบทเพลงหรือเปล่า
ฉันคิดว่าฉันน่าจะเคยได้ยินเหมือนกันนะแบบว่าเสียงบางอย่างที่ออกมาแล้วมีทำนองขึ้นมานะ
ตกลงมันเสียงที่ได้ยินคือทำนองเพลงเหรอครับศาสตราจารย์
เด็กได้ยินเป็นเสียงทำนองเพลงใช่ไหมจ๊ะ
ก็เมื่อกี้ศาสตราจารย์บอกว่าน่าจะเป็นเสียงท่วงทำนองหรือเปล่าฮะ
ใช่จ้ะเพราะว่าฉันได้ยินเสียงทำนองเป็นว่าเรื่องนี้ก็ไปคิดมากเลยนะจ๊ะจะเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งเพียงแค่เชิญชวนหรือชวนชมให้กับพวกเธอได้เตรียมปีหนึ่งเขาแสดงความยินดีกันนะแต่ฉันไม่ได้พวกเธอไปว่าไปรบกวนเขานะเข้าใจที่ฉันพูดหรือเปล่า
ก็คือเราไม่ควรตามหาเสียงนั้นใช่ไหมครับ
ต้องจ้ะได้ยินว่าให้รู้สึกว่าเป็นความยินดีดีกว่าที่เธอจะตามเขาไปนะเพราะเราไม่รู้นะว่าเขาต้องการอะไรถูกต้อง
โอเคครับศาสตราจารย์
อ๋อนี่ไงศาสตราจารย์บูเทีย
มีอะไร
ผมรบกวนเวลาสักครู่หรือเปล่า
ทำไม
เหมือนมีเด็กๆได้ยินเสียงกรีดร้องทางสะพานแขวนนะครับเด็กๆก็เลยไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่
แล้วจะทำยังไง
ผมอยากให้ศาสตราจารย์ช่วยยืนยันความปลอดภัยหน่อยนะครับผมยืนยันไปแล้วแต่เหมือนเด็กๆจะยังไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่
แล้วมีเหตุผลอะไรที่พวกเธอจะต้องไม่เชื่อ
เอาล่ะงั้นก็ตามนั้นนะจ๊ะฉันคิดว่าศาสตราจารย์ทุกท่านน่าจะรับประกันความปลอดภัยของพวกเธอได้แล้วและตราบใดที่พวกเธออยู่ที่ฮอกวอตส์พวกเธอก็ยังปลอดภัยเสมอ
ฉันอยากรู้เหตุผลที่พวกเธอยังไม่เชื่อนั่นคืออะไรไหนใครจะตอบฉันได้บ้างว่าทำไมพวกเธอถึงไม่เชื่อถึงความปลอดภัยของฮอกวอตส์
จริงๆไม่ใช่ว่าพวกเราไม่เชื่อในความปลอดภัยของโรงเรียนครับศาสตราจารย์แต่ว่าคือด้วยความที่ว่าพอมันมีเสียงกรีดร้องอะไรแบบนั้นเกิดขึ้นมานะครับพวกเราก็แค่ตกใจเลยอยากรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นเท่านั้นเองครับไม่ได้แบบว่าคิดว่าฮอกวอตส์ไม่ใช่สถานที่ที่ไม่ปลอดภัยครับพวกผมก็เลยแค่อยากมาสอบถามศาสตราจารย์ว่าพอจะรู้ไหมว่าเสียงที่กรีดร้องนั้นมันเกิดอะไรขึ้นหรือใครเจออะไรอย่างเงี้ยครับเราอยากแค่รู้ รู้เฉยๆนะครับ
ถ้าอย่างนั้นก็มีหลายเหตุผลหลายปัจจัยที่พวกเธอจะต้องรู้ พวกเธออาจจะเพิ่งเข้ามาที่นี่และยังไม่รู้ว่าฮอกวอตส์นั้นมีอะไรมากมายที่พวกเธอจะต้องทราบ ไม่ว่าจะเป็นภูตผี หรือจะเป็นวิญญาณที่สิงสถิตอยู่ที่ฮอกวอตส์แน่นอน ถ้าเธออ่านประวัติของฮอกวอตส์มาจะรู้ได้ว่าผีประจำฮอกวอตส์นั้นมีมากทีเดียว บางทีเขาอาจจะชื่นชอบการแกล้งเด็กๆอย่างพวกเธอ เป็นชีวิตจิตใจ รุ่นพี่ของพวกเธอก็โดนกันมาเยอะ ดังนั้นไม่ต้องห่วงเรื่องความไม่ปลอดภัย ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่พวกเธอโดนทำร้ายจากอะไรก็ตามวันนั้นแหละพวกเธอถึงจะไม่ปลอดภัย แล้ววันนั้นถ้าเกิดศาสตราจารย์ทุกคนอยู่ข้างๆเธอแน่นอน เธอไม่มีทางโดนทำร้ายแน่นอนนักเรียน ดังนั้นไว้ใจได้ เรื่องบางเรื่องที่พวกเธออาจจะไม่รู้ ฉันก็แนะนำให้ลองอ่านประวัติของปราสาทฮอกวอตส์ให้ดี พวกเธอจะได้ทราบถึงความน่าสนใจและความสนุกสนานที่จะเกิดขึ้นได้ในฮอกวอตส์ ในบางครั้งเสียงนั้นอาจจะไม่ใช่อันตราย ก็ลองดูดีๆแล้วกันเด็กๆ เข้าใจใช่ไหม
ได้ครับศาสตราจารย์ขอบคุณมากครับ
เอาล่ะแยกย้ายกันไปทำสิ่งที่มีประโยชน์กว่านี้เถอะทุกคน
ได้ครับผมพวกเราทุกคนกลับครับกลับขอบคุณมากครับศาสตราจารย์แหมถ้าผมรู้ว่าเขาขี้แกล้งขนาดนี้ผมคงไม่ตกใจกลัวกับสิ่งที่เกิดขึ้นหรอกครับศาสตราจารย์
เป็นเรื่องปกตินะจ๊ะฉันจะบอกอ๋อนี่ไงคนที่โดนแกล้งบ่อยมากถามดารัสดูสิ
ได้ครับ
นี่รุ่นพี่พวกเธอเลยนะ
ประจำครับศาสตราจารย์ถ้าเกิดว่ามีอะไรก็ถามฉันได้
รุ่นพี่ครับตกลงว่าเสียงที่ได้ยินคืออะไรครับรุ่นพี่
ขอบคุณ
รุ่นพี่ได้ยินเสียงผมไหม
ได้ยินนายได้ยินฉันหรือเปล่าอ่ะ
ใช่ผมได้ยินเสียงรุ่นพี่ผมจะถามรุ่นพี่ว่าตกลงว่ารุ่นพี่ได้ยินเสียงเหมือนที่ผมได้ยินหรือเปล่า
ดีกว่าถ้าจะคุยเรื่องนี้นะ
หมายถึงยังไงอ่ะรุ่นพี่มันมีความลับซับซ้อนขนาดนั้นเลยเหรอ
มันจะแตกตื่นกันอะนายก็รู้ว่ามันเป็นสิ่งที่
อ๋อโอเคได้ครับรุ่นพี่นำทางเลยฮะเราต้องยืนคุยกับกำแพงอย่างนี้เหรอครับรุ่นพี่
ไม่นายก็หันหน้ามาหาฉันสิ
อ๋อโอเคครับนั่นคืออะไรครับรุ่นพี่
เดี๋ยวนะคือฉันมาไม่ทันตอนที่นายถามศาสตราจารย์นายถามศาสตราจารย์ว่าอะไร
อ๋อพอดีพวกผมกำลังแบบว่าอยู่ที่ตรงใต้ต้นไม้ก่อนจะถึงห้องโถงอะครับแล้วบังเอิญได้ยินเสียงกรีดร้องกันหมดทุกคนเลยทุกคนก็เลยแตกตื่นพากันวิ่งไปแล้วหลังจากที่ได้ยินเสียงกรีดร้องผ่านไปสักพักหนึ่งพวกเราก็ได้ยินเหมือนกับมีเสียงอะไรบางอย่างเหมือนมีคนกำลังร้องอะไรบางอย่างเป็นท่วงทำนองที่ฟังดูโศกเศร้าแต่ก็มีความชวนน่าหลงไหลอะครับ เอ๊ะเมื่อกี้ผมเหมือนได้ยินเสียงอะไร
นายอยู่นิ่งๆก่อนถ้าเกิดว่าเสียงนี้มามันจะไม่ปกตินะ
มันดีหรือไม่ดีครับรุ่นพี่
สำหรับฉันมันเป็นเหมือนกับสัญญาณเตือนอะไรบางอย่างก่อนที่มันจะเกิดเรื่องอะ วันนี้สงสัยเราคงจะต้องเหนื่อยได้แล้วแล้วนายก็ต้องระวังตัวด้วยนะแล้วก็ดูเพื่อนๆด้วยนะ
ได้ครับรุ่นพี่ตกลงเสียงที่ได้ยิน
เสียง
ที่อยู่ตรงกลางห้องโถงนั่นคือมันไม่ดีใช่ไหมฮะ
มันมักจะมีอะไรเกิดขึ้นหลังจากนั้นตลอดนะ
อ๋อ
แต่ว่า เสียงเพลงไพเราะนี่นายหมายถึงแถวแถวแถวไหนแบบไหน
แถวแถวตรง ตรงทางที่แบบว่าออกมาจากห้องโถงอะครับ แล้วก็เป็นต้นไม้กลางที่อยู่ตรงนั้นพอดีอะครับ
จะบอกงี้นะบางก็ว่าเป็นเสียงวีร่า บางคนเขาก็บอกว่าเป็นเสียงของไซเรน ถ้าเกิดว่านายสงสัยอะไร นายจะต้องเก็บความสงสัยนี้ไว้ ถ้าเกิดว่านายสามศาสตราจารย์ผิดคน นายอาจจะมีปัญหาได้
ตกลงก็คือเราควรจะถามเฉพาะเรื่องที่จำเป็นมากกว่าถามเรื่องที่ไม่จำเป็นให้ศาสตราจารย์ได้ยินใช่ไหมฮะ
ประมาณนั่นแหละ ฉันก็ตกใจหมดเลยนึกว่านายไปทำอะไรผิดอะ
ไม่ครับ ผมไม่ได้ทำอะไรผิด พวกผมแค่สงสัย
นั่นแหละ ตอนที่ฉันมาแรกๆ ฉันก็ถามนั่นถามนี่เหมือนพวกนายนั่นแหละ แล้วก็โดนมาเยอะเหมือนกันอะ
โอเคครับ ผมเข้าใจแล้ว ผมจะเก็บความสงสัยนี่ไว้
บางทีนะ เรื่องมันเกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาฉันด้วยซ้ำแต่ศาสตราจารย์กลับบอกว่า มันไม่ได้มีอะไร มันไม่มีอะไรฮอกวอตส์เป็นที่ปลอดภัยเสมอ
ผมก็หวังว่าจะเป็นแบบนั้นครับ โอเคครับ ยังไงขอบคุณมากครับรุ่นพี่ที่แบบว่าอธิบายให้ผมได้เข้าใจ ไม่ว่าจะเรื่องของไซเรนเรื่องของอะไรก็ตาม
นั่นแหละ ก็ถ้ามีอะไรก็มาถามฉันนั่นแหละ ถามได้อะ
มีแน่นอนครับ ผมมีคำถาม ผมจะถามรุ่นพี่ว่ารุ่นพี่ใช่คนที่ยืนคุยอยู่กับ รุ่นพี่เจอริกตรงนั้นไหมฮะ
ริกเหรอ
ใช่ครับที่คุยกันเรื่องแบบว่าที่รุ่นพี่แบบว่ามีคนพิเศษใส่ไข่หรือไม่ใส่ไข่นะใช่ไหมครับใช่ใช่ไหมครับรุ่นพี่อ้อแล้วแสดงว่าใช่ที่รุ่นพี่คุยว่าคนพิเศษของรุ่นพี่ไม่ใช่ผู้หญิงคนนั้น
คนเรามัน
ไม่ใช่เธอคนนั้น
มันก็ต้องมีคนพิเศษบ้างแหละเดี๋ยวนายก็มีของนายเองอ่ะ โอ้แม่
เห็นรุ่นพี่บอกว่าไม่ใช่คนที่แบบว่ารุ่นพี่บอกเป็นเพื่อนสนิทที่รุ่นพี่บอกว่าเขาไม่เคยโกหกรุ่นพี่เลยเขาไว้ใจได้ใช่ไหมฮะใช่ไหมครับรุ่นพี่
เธอไม่เคยโกหกใครอยู่แล้วอ่ะ
หมายถึงเพื่อนสนิทที่รุ่นพี่รู้จักใช่ไหมแสดงว่ารุ่นพี่ต้องรู้จักเธอคนนั้นมานานแล้วสินะครับคนที่พิเศษใส่ไข่ของรุ่นพี่นะ
แต่แรกๆแล้วล่ะตั้งแต่ที่ตรอกเดกอนนะ
หรือว่าเธอไม่เคยรับรู้ในความรู้สึกรุ่นพี่เลย
ไม่เราก็รู้อ่ะ เธอเป็นคนที่จะพูดว่าไงดีฉันแค่เห็นเธอแวบเดียวก็จะบอกว่าเหมือนโดนมนต์สะกดอย่างนั้นก็ได้นะเป็นคนที่เปล่งประกายมากๆอ่ะ
หมายถึงว่ารุ่นพี่จะบอกว่าเธอคือแบบว่าหมายถึงว่ามันคือ first time ใช่ไหมครับคือความรู้สึกครั้งแรกในการพบเจอ
ใช่ฉันพอฉันได้ยินเสียงเธอปุ๊บฉันก็ต้องหยุดยืนฟังอยู่ตรงนั้นน่ะเป็นหลายนาทีเลยล่ะพอฉันมีโอกาสคุยกับเธอก็คุยกันยาวเลยอ่ะเธอเป็นคนที่ร่าเริงสดใสทำให้โรงเรียนทำให้โลกนี้เป็นมีความสว่างสดใสสีชมพู
อ๋อผมนึกว่ารุ่นพี่จะบอกว่าทำให้โรงเรียนนี้กลายเป็นสีชมพู
ประมาณนั้นก็ได้อะเธอเป็นคนที่สดใสมากๆเลย
เป็นยังไงกันบ้างครับกับเรื่องราวของเด็กน้อยแอสตันกรอผมก็หวังว่าทุกคนคงจะได้รับความสนุกสนานกันแบบเต็มที่นะครับถ้าชอบไม่ชอบยังไงเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะและถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมแวะเข้ามาช่องของคูกะด้วยล่ะมีคลิปแนวนี้เนี่ยอีกเพียบเลย